คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Baby hot spin เช่นเคยวันนี้เราจะมาแก้แค้นแมวนรกคุณผู้ชม เมื่อวานนี้เราโดนไปหนักโดนไปเยอะนะ อืม แม่เมื่อวานนี้กำไรแล้วนะ แต่ว่าเราฝืนเล่นไปเองคุณผู้ชมสุดท้าย เรียบร้อย ยับ วันนี้งบ หกพัน นะ เอาเรื่องอยู่งบเรา มาเปิดหนักเลยแล้วกัน bet ร้อยมันเชย bet สองร้อยเลยแล้วกันคุณผู้ชม ลุยฮะ ขอแบบปั่นสดแล้วกัน ใช้สมาธินิดหนึ่งคุณผู้ชม แต่ว่าพักๆเนี้ย พักเนี้ยช่วงเนี้ยไอ้เจ้าแมวเนี้ยมันรู้สึกว่ามานะ ในเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ การจ่ายแล้วก็อัตราการการ drop ตัวแพงอะไรเงี้ยเริ่มมาแล้ว ไอ้พวกซูชิหรือว่าปลาดิบที่แบบเยอะๆเต็มแผงอะไรเงี้ย พอที่จะได้เจอกันบ้างคุณผู้ชม และสำหรับพวกไอ้ combo อะไรอย่างเงี้ยนะ rate combo ค่อนข้างดีอยู่นะสำหรับ Lucky Neko เนาะในช่วงนี้นะ ก็เลยขอมาจัดบ่อยๆแล้วกันพักนี้นะสำหรับเกมนี้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมไอ้ข้าวปั้นสาหร่ายนี่มาบ่อยเหมือนกันนะ ถือว่า rate มันค่อนข้างออกดีนะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเล่นแล้วมันแบบเชื่อมดีอ่ะ โป๊ป้านี่ดิ สี่พันเจ็ดร้อย ด้วยความที่ bet สองร้อยได้แหละ อูกองมา เมื่อวานนี้เราก็เจอนะ ไอ้กองน่ะ แล้วแตกโหดด้วย อืม ใครที่ผ่านไปผ่านมานี่ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมก็มีแจกอยู่บ่อยครั้งเลยบ่อยๆเลยแหละ เกือบจะทุกคลิปมั้ง ก็มีบางคลิปบ้างที่ไม่ได้แจกนะ มา เราขอแก้มือ bet นี้หน่อยแล้วกันคุณผู้ชมสำหรับ สองร้อยสี่สิบ เมื่อวานที่โดนไปนะ พี่เหมียวขอเล่น bet นี้เลย ยาวๆสำหรับกิจกรรมเนี่ย ถ้าใครอยากรู้ว่ารับยังไงหรืออะไรยังไงคุณผู้ชมก็สามารถดูได้ใต้ อ่า description เลยแล้วกันเนาะ อุ้ย อุ้ย ตัวแพงมาคูณสี่ สามพันแปดสี่สิบ เอ้า และกองมาแบบเมื่อวานเลยว่ะ โอ้ หมื่นเจ็ด แบบเมื่อวานเป๊ะ แต่วันนี้มัน อุ้ย combo สวยยังวะ เออ combo อย่างสวยว่ะ แล้วเป็นตัวแพงสองตัวด้วยไงที่แพงที่สุดในเกมคุณผู้ชม เย็ดเปียด อ้าวได้ทุนคืนว่ะจากเมื่อวานแล้วได้กำไรด้วยเท่าไหร่วะจำไม่ได้ โอ้ยได้กำไรอยู่หมื่นกว่าเกือบสองหมื่นสองหมื่นว่ะ ว่าเมื่อวานเอามาสี่พัน วันนี้มาหกพัน ก็หมื่นโอ้กำไรเกือบสองว่ะเย็ดเปียด โคตรมาพอเลยนะคือจบเลยอ่ะ กี่นาทีวะ เฮ้ยสามนาทีเหรอ เย็ดเคเร่ ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมก็คลิปนี้แจกตามระเบียบเลยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากรู้ว่ากิจกรรมรับยังไงหรือว่าอะไรยังไงไม่อยากพลาดกิจกรรมใหม่ๆก็กดไลค์กด subscribe ไว้กดกระดิ่งไว้ส่วนกิจกรรมก็ดูใต้ คลิปเลยใต้ description เลยว่าพี่เหมียวทำคลิปแยกไว้แล้วว่าทำยังไงขั้นตอนเป็นยังไงเนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้แบบว่าเกมเร็วมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยจ้ะบ๊ายบายจ้า